อืมอืม
ปลูกไว้แล้วก็มาเอาหญ้าน้ำก้น
ปลูกหญ้าปลูกหญ้าโอ้ปลูกข่า
<laughs> ปลูกข่า
อันนี้เป็นข่านะ ข่าใหญ่
ปลูกไว้ ข่าเกษตรแดงใหญ่
ข่าเกษตรแดงใหญ่
ซื้อมาปลูกกันแล้ว
ยายจอย พ่อพี่น้องคือเก่าบ่ดี สวัสดีครับ ลุงรัก ลุยสวนเด้อสวัสดีเด้อ
สวัสดีจ้ายายจอยด้วยจ้าเด้อ
เออมื้อนี้มื้อนี้สิมาปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่มื้อนี้
เกษตรแดงใหญ่
ปลูกไว้แล้วล่ะ ปลูกในป่าหญ้าเลยเด้
ปลูกไว้แล้วปลูกใส่ป่าหญ้าไว้ บัดนี้ก็มาตัดหญ้าน้ำก้นบัดนี้
ตัดหญ้าออก ตัดหญ้าออกเอาไว้ตะปก บางก็จังมาโยงออก
มาเอาหัว
มื้อวานมื้อวานปลูกบ่ได้บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อวานเนาะ
อืม
ปลูกในป่าหญ้า
มัน มันมีผู้ทายแล้ว
มันค่ำ บ่แล้วฟ้าก็ฮ้องนำ <laughs> ฟ้าก็ฮ้องฝนก็สิตก <laughs> ก็เลย
มันเป็นหามันแนวใดดอกคนก็ได้
เออ
ห้องอยู่หึมหึมอยู่กับบ่ตกมา
ก็เลยได้
น้ำในป่าเขาก็บ่มี
นี่ล่ะมื้อนี้มาตัดหญ้ามื้อนี้ นี่ตัดหญ้าออกจาก ป่าคา นี่ซุ่มซุ่มบ่ทันตัดเด้นี่ ก็สิตัดไปเรื่อยๆ ตัดแล้วก็ เอาอันนี้ปกแล้วยายจ้อยเนาะ เอาซุ่มตัดนี่ล่ะ
เอาหญ้า เอาหญ้าที่ตัดออกนี่ล่ะปก
เออ ย่งออกกัน
ยุ่งเพราะมันบดแกน
ย่งออกซ้ำหนึ่ง
อืม ยุ่ง
อืม
ยุ่งดินหรือว่าพรวนดินขึ้นล่ะ
คนดิน อันนี้เอากันเดี๋ยว
อืมเพราะมันบ่แกน
อืม
เอาฝุ่นใส่บัด
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อคืนนี่
ฝนบ่อัน บ่แดดดอกแต่ว่าหันเอ้าฮ้อนฮ้อนเดียวนี่
มันฮ้อนแล้วฝนที่ตก แต่ว่าช่วงบ่ายมันน่ะน่าจะตกอยู่หรอก
ช่วงไหนมันก็บ่ตกดอก
<laughs>
ตกบ่พอจะหงอยู่
อ่ะใส่ฝุ่นมัน
ใส่ฝุ่น
ใส่ฝุ่นอ้อม
ใส่ฝุ่นอ้อมต้น
ใส่ฝุ่นอ้อมแล้วก็
ใส่ฝุ่นอ้อมแล้วก็ปก
ปกปกด้วยหญ้า
ด้วยหญ้า
หญ้าที่ตัดออกนี่แหละ
อืม
เออ
แต่มันมันบ่ได้ไปไกลซะเด้อ
<laughs> เขาท่าเขาท่า
ง่ายปานหยัง <laughs>
<laughs> สุดยอดเลยแบบนี้
นี่แล้ว
อืม
จงไว้หลายๆ จงหญ้าไว้หลายๆ จงหญ้าไว้หลายๆให้มันงามๆบัดนี้ก็ ตัดออกบัดนี้เอาปกต้นกล้วยก็ได้ปกต้นไม้ต้นหยังโอ้ยงามไว้ปานหยังอืม
งามคักเลยเนาะ อันตอนตอนนั้นปลูกกล้วยเนาะ
อืม
ปลูกกล้วยกับปลูกต้นกล้วย
ต้นกล้วยหยังก็ แตกกอไว้ปานหยัง
อืมมันชุ่มชื้นเด้
อืม
นี่ก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วนี่เฮาก็เอาพวกไอ้ หัวหญ้าหัวหยังเฮาก็ก้นออกไป
ต้นหัวหญ้าออกเพราะมันบ่อันบ่แน่น
อืม
มันก็สิได้รากมันก็สิได้ไปกินอาหารได้ไว
อืม นี่พี่น้อง แล้วเฮาก้นออก
ต้นให้มันลมดินมันลมๆ
ป่าหญ้า คักขนาดเด้อป่าหญ้าก็ได้
เฮ้ยกินหมอลงบ่แตก
<laughs> เอามันปานนั้นแหละ
<laughs> แต่มันก็มีประโยชน์หลาย
เออ นี่ ปลูกไว้แบบนี้เลยพี่น้องเด้ ปลูกแล้วก็จังเอาหญ้าออกทีหลังไง ตอนปลูกก็มาคนแหวกหญ้าออก แหวกหญ้าออกแล้วก็ปลูกเลยเด้อยายจอยเด้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหวกหญ้าออกมันก็
อันนี้เป็น
ปลูกเป็นคุ้มเป็นคุ้มไป
ที่แรกว่าสิเฮ็ดป่ากล้วยพี่น้อง มานี่เลยเปลี่ยนใจบัดนี้ จากป่ากล้วยมาเป็นป่าคา อันนั้นคาเก่า ที่เหลียวเห็นเนี่ยมันเป็นคาพื้นบ้านเฮาคา คาน้อย
ค่ะสมัย
คาสมัยโบราณ
สมัยแต่เก่า
เออปลูกไว้เต็ม บัดนี้เลย
ลองเอาอั่น เกษตรแดงมาปลูกเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
เห็นตัวนี้มันต้นใหญ่
มันลำใหญ่ต้นใหญ่ดี
เออมึงเจ้า มึงเจ้าลำมันพูด มันใหญ่เลยใหญ่กว่าโป้มือเฮาอีก ก็เลย เอาเปลี่ยนจากปลากล้วยมาเป็นปลาคา
เกิดไอเดีย <laughs> เกิดไอเดียปิ้งขึ้นในสมองเลย
เปลี่ยนใหม่เลย
<laughs>
นี่แหละ เครื่องมือการเกษตร <laughs> ไว้จะตัด ตัดหญ้า บรรยากาศกับทุ่งไร่ทุ่งนาแบบเก่าเดี๋ยวละดิ อยู่สระนี่ละดิ บ่อกุ้ง แต่มันครบวงจรเนาะยายจอยเนาะ ว่าดิ
วงจรนี่ล่ะไว้แต่ ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนี่ล่ะ
เออเอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินไว้ถ้า
อืม
เลี้ยงชีพนี่ล่ะ มีทั้งกุ้งทั้งปลา กุ้งบ่อกุ้งต่างหากเด้พี่น้อง นี่
นี่นี่ลองเลี้ยงกุ้งต่างหากเนาะ
เออเลี้ยงกุ้งฝอย
ลองเลี้ยงใส่ปลาเบิ่งมันสิเป็นแนว
อ่า
แต่ปลาน่ะก็ยังมีปลาซิวบ่อึดบ่อยากอยู่
อืม นี่ก็บ่อปลาทั้งพี่ นี่บ่อปลา เลี้ยงปลาว่าสิปล่อยจักสองสามพันโตอยู่
เลี้ยงปลาไว้ถ้าอั่นกิน
เลี้ยงปลาไว้แต่กิน
กินแล้วก็เฮ็ดปลาแดก
อืม พอได้บ่ต้องได้ซื้อเขา ที่นี่มีครบเบิดแล้วบัดนี้อยู่ในสวนนี่ก็สิ ปลูกไม้ยืนต้นนำเด้ ปลูกไม้ยืนต้น
ผลไม้
อันนี้ป่ากล้วยเก่า โครงการที่โละกล้วย โละกล้วยยับกล้วยเข้าไป ไว้ขอบๆบัดนี้ สมัยตะกี้เลี้ยงงัว พองัวราคาถูกก็เซาเลี้ยงแล้วบัดนี้ เปลี่ยนมาเฮ็ดแนวใหม่ โอ้ยจักสิเฮ็ดอีหยังดีดอก เฮ็ดเบิดซุอย่าง
เฮ็ดหมดซุอย่างซุแนวน่ะบัด
เออ นี่ก็ ลองเบิ่งข่าใหญ่เบิ่ง
ลองเบิ่งเกษตรแดงใหญ่มันสิเป็นแนวใด
เออ เพราะว่าน้องสาวเขาปลูกบัดนี้
เห็นของเขางาม
ได้ผลเนี่ย
เขาซื้อลำละสองบาท
มีคนมาซื้อเลยหน่อละสองบาท
อืม
เขาซื้อไปปอกเองเขาเลยเนาะยายจอยเนาะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ เอามาลองกันหน้า ลองว่าสิ ลงจากสองพันเงาอยู่ สองพันกอ ตอนนี้ก็ลงได้ร้อยกว่ากอเลยเมื่อยนั่งเศร้าแผบๆอยู่เนี่ย <laughs> ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปล่ะพี่น้อง เดี๋ยวขยายบ่ดีก่อน ขยายบ่ดีแล้วก็ มันแตกกอขยายไปเรื่อยเนาะ ให้มันได้จักสองพันกอเดี๋ยว สับเอามือละ มือละนอต่อต่อ
โอ้ย อย่าฟ้าว อันนั้นเถาะ
ฮะ
อย่าฟ้าวเว้าไปปานนั้นเถาะ
เป็นหยัง
จักสิแฮงสิเฮ็ดได้ส่ำใดล่ะ <laughs> ทันได้
<laughs> เพราะถ้าถ้าเขาปลูกไว้สองพันกอเดี๋ยวเขาเอากอละนัว
ตั้งแต่ร้อยกว่านี่ก็
กอละกอละนอต่อมือ มือละสองพันนอ
โอ้ย
นอละสองบาท
มันบ่สับได้ปานนั้นดอก
นอละสองบาทมือละสี่พัน
สับมื้อละอั่น
<laughs> เอ อเกษตรกรรวยเลยวันนี้ <laughs>
สับมื้อละ ร้อยสองร้อยหรือว่ามื้อละ สองสามร้อยหน่อนี่ก็พอแล้วล่ะ
ถ้าได้มือละ
บ่ต้องไปพอเป็นพันสองพันปานนั้นดอก
เออมือละสองสามร้อยนอมือละสี่ห้าร้อยนอนี่ก็เห็นเงินพันแล้ว แต่ว่ามันก็ มันมันบ่มีแต่คาได้ในสวนนี่เนาะ ก็หลายอย่างแฮงจักหยังเป็นหยังแต่แต่ส่วนมากผลไม้ม้วนปลูกไว้ก็ มีแต่กินแหละว่าช่วงนี้ เอาไว้แต่กินมันกำลังสิอันนี้
กินซะก่อน
กินซะก่อนกินมันอิ่มซะก่อนจังขาย <laughs> แจกพี่แจกน้องให้เขา กินนำกันคักๆว่าเด้อ เอาจังขาย ก็บ่ได้ขายง่ายหรอกว่าปลูกไปเรื่อยๆกัน โครงการระยะยาว
ไปเรื่อยๆเลยแต่ยามใดมันยังค่อยสิได้กิน
อืม ยามใดได้กินแล้วก็ได้ขาย แล้วก็
ก็เริ่มได้กินแน่แล้วล่ะ
โอ้ย
เป็นอย่างบางอย่างสองอย่างสามอย่างไป
แต่ว่ามันกล้วยจนได้ จนจนได้เอาถิ่มหมดแล้ว
ได้กินไว้มันกล้วยกินนำก็บ่ทัน
เออ กินน้ำกับว่าท่าน แตก ย่อยปีแซวสะอยู่พุ่นปีก็แม่นบ่แม่นน้อยๆปีก็บ่กินที่แรกก็กินดีดี
ปีก็บ่กินจักเที่ย
เออ เอาไปเอามาบ่กินซ้ำบาด หักถิ่มแซวสะ มันก็บ่ได้พอสิไปให้หมู่ลางเที่ยมันก็ เป็นเที่ยละ อันสองอัน เลยอันนี้
โอ้โหลางเที่ยก็ฮอดบ่เอาโลดนะ
ลางเที่ยก็บ่ได้เอา
อืม
จนว่ารีบลง
จักสิเอาไปหยัง
อืม
ไปก็บ่กิน
ไปก็บ่กินบัดนี้ก็ กินแหน่บ่กินแหน่
อืม หอย
นี่ก็บักสีดากิมจู หน่วยเซลเดี๋ยวบ่ได้ห่อเอาพี่น้อง เดี๋ยวกัน เอามาลองซิมกันปลอดสารพิษพี่น้องในสวนนี่ บ่มีสารพิษ กินได้สบาย อืมครับ อันนี้บ่อกุ้ง บ่อกุ้งฝอย กุ้งบ่ทันใหญ่แต่ว่าออเดอร์เพียบ <laughs> ออเดอร์หลายแฮะ <laughs> กุ้งบ่ทันใหญ่ ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปเนาะยายจ้อยเนาะ
ค่อยเฮ็ดไปแล้ว
อืมมื้อละ
มื้อละเล็กมื้อละน้อยไป
สองสามชั่วโมงก็พักผ่อนไป เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าว บ่มีเฒ่าแก่ เจ้าของเป็นเฒ่าแก่เอง อืมเป็นนายของเจ้าของ งานอิสระ อยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไป อืมค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็หัวหญ้าหวาย
หญ้าหวายหลายแฮง
อืม
แล้วถ้าข่ามันใหญ่มันก็ไคอยู่
อืมหัวนี่หัวหญ้าหวาย
ถ้าข่ามันใหญ่มันก็ บ่มีหญ้า
อืม อันนี้มันคือต้นเดียวน้อยๆยายจ้อย
ต้นเดียวเด้อ สองสามต้นอยู่เด้อ
บ่ แม่นอยู่บ่
นี่นะ
คือหน่อยแฮงเดียว
โอ้ยต้นมันเขาปลูกใหม่ตัวนี้
บ่
เขาปลูกใหม่
เอาต้นเก่ามาปลูกบ่มีตาบ่แต่ว่า
อืม
ข่าเนี่ยเฮาถ้า ก่อนสิปลูกข่าเนี่ยเฮาต้องเบิ่งตามันก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งโตโตไอ้ โตตามันแดงๆนั่น
หน่อมัน
หน่อมัน กะว่าตัวใดมันสิอันนี้ นี่ถ้าตัวใดมีหน่อมีตาแบบนี้ เห็นบ่
มันก็สิอันแตกไว้ถ้า
มันสิแตกไวนี่
ถ้าเอามาปลูกให้มันปลูกแบบนั้นมันสิแตกไว้
นี่ตามันสิหลาย สมมติเราใส่ซ้ำ สามถึงสี่ต้น แต่ว่าให้ให้หัวมันน่ะให้มันให้มันมีตา จักสองสามตา
ตาหน่อ
อืมตาหน่อมันน่ะ มันก็สิแตกเร็ว ถ้าเรา เอาหัวที่มันบ่มีตาหน่อเลยเนี่ยมันก็สิตัวมันสิมาสร้างตาหน่อมันก็สิใช้เวลา นี่คือคือมันนี่ก็ต้องเอาตาหน่อมาปลูก อืม อืม เดี๋ยวอีกจักบ่เกินเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็สิแตกอันนี้มันมีหน่อน้อยนำนี่ หน่อน้อย เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิ พวกตาหน่อยทางในมันพอมันติดแล้วมันก็สิเริ่ม แทงขึ้นมา ตัวนี้เราก็ เราใส่ฝุ่นได้เลย ใส่ฝุ่นอ้อมไว้เนาะยายจ้อยเนาะ
ปลูกลงแล้วก็ใส่อืม ปลูกลงแล้วใส่ฝุ่นเลยแหล้ว
อันนี้บ่ได้ปลูกห่างบ่ได้เด้นี่ ปลูกที่อยู่ปลูกห่างกันเม็ดหนึ่ง ประมาณเม็ดหนึ่ง แต่ว่าคันแตกกอว่านี่จอดกันพอดีเลยพี่น้องนี่ นี่ระหว่างสองกอนี่เม็ดหนึ่งห่างกันเม็ดหนึ่ง ทางพี่ก็ห่างเม็ดหนึ่ง แต่ว่าเวลาแตกกอว่ามันก็สิ มันก็สิเกียบเต็มเนาะยายจ้อยเนาะ
อืม
เพราะว่าแต่ละกอเนี่ยมันก็สิเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็สิประมาณเกือบเกือบเมตรอ่ะ มันก็สิ เจ็ดสิบแปดสิบเซนเนี่ยถ้าเฮาจ้องไว้หลาย ถ้าอันนี้ประมาณนั้น แต่ว่า
เอาออก
เฮาจังสิสับหน่อมันนะ
เอาออกไปนำ
อืมเพราะว่าถ้า
เอาขยาย ขยายไปนำ
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันหน่อหน่อย เวลาเฮาสิสับหน่อมันมันก็สิ หัวมันสิบ่ทันหลายมันก็สิ อาจจะ อาจจะตายเร็วนะมันอาจจะสูญพันธุ์ มันอาจจะบ่บ่บ่เจริญเติบโต เราต้องให้หัวมันหลายๆซะก่อนหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณจัก
ปลูกข่านี่บ่แม่นว่าสิสับได้ซุมื้อ
มันมันมัน สิจักลำเฮ้ยจ้อย
อิหยัง
ประมาณจักว่าจักสิบลำขึ้นไปว่าเราจังสิสับหัวมันได้
พู้นแหล้วสิบยี่สิบพู้นแหล้ว
สิบลำยี่สิบลำพุ่นเด้เนาะ เราจังสิสามารถสับหัวมันได้ แต่ถ้าเราจงไว้ บ่หลายลำ มันสิบ่แตกเด้บัดนี้
มันบ่แตกแล้ว
เออมันก็อาจสิตายไปเลย เพราะฉะนั้นเรา
เราต้องพักเดะ
ฮะ
สับแล้วสับถ้าสมมุติว่าสับขายแม่นบ่
อืม
บัดนี้สับขายจักเดือนหนึ่งหรือว่าอิหยังซี้เราก็ต้องพักเดะบัดพักไว้ก่อน
พักให้มันแตก
พักให้มันแตกให้มันแตกหน่อใหม่ก่อน
มันแตกหน่อใหม่แล้วก็ให้มันสร้างไอ้หัวใหม่
อืม
เราก็จั่งสิสับอีก
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเราสับประจำเลยตลอดเลยนี่สิบ่ได้
บ่ได้มัน
เพราะว่ามันสร้างหัวใหม่บ่ทัน
อืม
มันอาจสิเฮ็ดให้ หัวเก่านี่เกิดเชื้อราหรือว่าเน่าได้เนาะ มันก็เป็นไปได้เนาะ
เอาแล้วมันสิมันสิบ่ทัน
มันสิบ่ทันมันสิขยายบ่ได้
มันสิบ่ทันบ่ทันขายแหน่บ่ทันอันนี้แหน่
อืม อืม แต่ว่าถ้าเราจง จงไว้ส่ำส่ำสิบลำนี่เราจั่งสับขายนี่ มันก็มันมันได้โอเคเด้บัดนี้เนาะ สับฝั่งนี้มื้อนี้สับฝั่งนี้ สับสี่ด้านเลยสี่ห้าด้านสับอ้อมอ้อมอ้อมเงาอะ แต่ว่าเอา มื้อนี้เอาด้านนี้มื้ออื่นเอาฝั่งพุ่น มันก็สิคอยสร้างไปเรื่อย บัดนี้มันก็ ถ้ามันอันนี้มันคือแทงหน่อแล้วตัวใดถ้าเราเห็นหน่อน้อยเราก็พักไปก่อน พักไปก่อนให้มัน ขึ้นหน่อมาหลายอีกก่อนเราก็จั่งสับอีก
มันขึ้นหน่อใหม่
อืมถ้าเราสับตลอดเลยเนี่ย ข่าตาย
ขึ้นบ่ทันแล้ว
มันขึ้นบ่ทัน นี่คือยายจอยเฮ็ดนี่ก็สิยงยงไว้นี่ก็ ใส่ฝุ่นไว้
ไปเบิ่งว่า มันสิใหญ่ไวบ่มันสิแตก
อีกประมาณ แปดเดือน
แปดเดือนสับขาย
แปดเดือนยังสิสับขายได้
เขาว่าจั่งซั้นล่ะ
นี่ปลูกตัวนี้ประมาณแปดเดือนพี่น้อง
แต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนว่าเขา ถ้าเบิ่งว่าแปดเดือนมันสิได้ส่ำใด
แต่ว่าถ้า บำรุงดีๆนี่แปดเดือนแปดเดือนนี่กอบักใหญ่ได้กอดกอดบ่หุ่มมันเด้ อุ้มอุ้มกอดหนึ่งอ่ะ แปดเดือนนะ มันสิได้อุ้มหนึ่งพอดี ได้กอดหนึ่งพอดีวันน่ะไป สามารถสับขายได้ อันนี้ก็ทดลองเบิ่งเบิ่งสองสองชนิดเนาะยายจอยเนาะ
อืม
มันมีข่าอีกแบบหนึ่งเด้ มันแต่ว่ามันสิบ่ต้นใหญ่ปานนี้ ลำมันสิบ่ใหญ่ แต่แต่ว่าบ่แม่นว่าน้อยเด้ลำมันก็ ก็ถือว่าโอเคอะ ใหญ่กว่าโป้มือจักหน่อย
ลำใหญ่แล้วก็สูง
เออแต่ว่าความสูงของมันนี่ได้เนาะ สูง สามใบมันสิสูงเพียงเพียงคอเลย ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเมตรอ่ะเอ้ยร้อยห้าสิบเซน <laughs> บ่แม่นร้อยห้าสิบเมตร ร้อยห้าสิบเมตรมันสูงโพด ร้อยห้าสิบเซนนี่แหละ ร้อยห้าร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบเซนน่ะ ยังอ่อนเนี่ยอ่อนตั้งแต่ หัวฮอดไอ้อันนี้เลย
ฮอดปลาย
ฮอดปลายเลยโดยที่ว่า ปกตินี่ข่าบ้านเฮามันสิ ถ้าสามใบสี่ใบแล้วมันสิแก่อยู่หัวเนาะ อยู่หัวสิกินบ่ได้เนาะ มันสิแข็งมันสิแก่นมันสิมันสิเริ่มแข็ง แต่ว่าข่าม้วนนี่มันสิ กินได้เบิดเลย กินได้เบิดทั้งหัวทั้งฮอดปลายเลยบ่บ่มีหม่องแก่ อืม อืม เดี๋ยวผมคิดว่าข่าเนี่ย ก็ยังสิไปได้ไกลอยู่ เพราะว่า คำว่าล้นตลาดนี่ คือสิน้อยอยู่ ข่าเดะ
คำว่าล้นตลาดบ่มีดอก
มันมันมันล้นอาจจะบ่ล้นง่ายดอก เพราะว่าคนที่ปลูกอะ บ่ค่อยหลายเนาะ คนปลูกข่าบ่ค่อยหลาย แต่สิเน้นไปแนวอื่นซะหลายกว่าเป็นบักพริกเป็น อันนั้นนี่โน่นซะหลายกว่าเพราะว่าข่านี่มัน มันใช้พื้นที่หลายเดะ ใช้พื้นที่หลาย แต่ว่าพันกอเนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่อยู่ประมาณ สองไร่อยู่หรอมั้ง ไร่สองไร่อะพันกอ ที่เราสับเราก็สิสับเอามื้อละ สองสามร้อยกอจั่งซี้เพื่อว่าสิให้มันใหญ่ทันกันจั่งซี้ เราต้องปลูกเป็นพันกอ เพราะมันสิได้สับไร่ไปเรื่อยๆสับไร่ไปเรื่อยๆมันสิได้สับตลอดปีเลย แต่ถ้าปลูกน้อยนี่มันก็สิได้พัก สิได้พักข่า
อืม
แต่ว่าถ้าปลูกหลายก็บ่ต้องพัก
ปลูกหลายมันก็บ่ได้พัก
อืมปลูกหลายบ่ต้องพักคือ คือสับเป็นชุดเป็นชุดไป สับไร่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
สับไล่ขึ้นไปจนว่าครบ
อืม
แล้วก็เวียนลงมาหาหม้องเก่า
อืม
อันนั้นมัน
ครบรอบ
เออ มันสิบ่ได้พักหน่อดอกแต่ถ้าปลูก
ตัวนั้นบ่ได้พักหน่อ
ปลูกน้อยมันก็พักหน่อ
แต่ว่าถ้าปลูกน้อยๆเนี่ยได้พักหน่อต้องพักหน่อ
อืม
เพราะว่า เคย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 ปลูกข่าบ้านน่ะเนาะยายจอยเนาะ
เทื่อมัน อืม
ที่ว่าเราปลูกแล้วเราสับขายนะ
อืม อืม
ตอนนั้นออเดอร์เพียบเลย หลายแฮงแต่ว่าเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันเพราะว่า มันหน่อมัน
มันเกิดบ่ทัน
เกิดบ่ทัน หน่อเกิดบ่ทัน
ก็ต้องพักหน่อ
ก็ต้องพักหน่อบัดนี้พักหน่อนี่บ่ได้พักอดีตนี่พักเป็นเดือนพุ่นเด้พี่น้องพักเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นแหล้ว ครึ่งมื้อครึ่งไอ้ครึ่งเดือนพู้นแหล้ว อย่างน้อยๆถ้ามันน้อย
ถ้าปลูกน้อยเดะ
เออแต่ว่าคันคันมันหลายมันก็
แต่ถ้า มันหลายมันก็บ่ได้พัก
บ่มีปัญหาแหล้ว
อืม
ตัวมันสิโค้งมาหม้องเก่าทั้งพี่ก็หน่อแดงจึ่งๆล่ะ อันนี้ถ้าปลูกต้องปลูกให้หลายไปเลยถ้าสิถ้าสิ สร้างรายได้ตลอดปีนี่เนาะยายจ้อยเนาะ
อืม
มันต้องปลูกแบบ แบบเป็นพันกออะเป็นเป็นพันกอไปเลย มันสิสร้างรายได้ให้เราตลอดปีเลย ตลอดปีตลอดแล้งตลอดฝนเลย แต่ว่ามันมันมันข่าเนี่ยมันเป็นอิหยังที่ขายได้ตลอดเดะ มันบ่ได้เรียกฤดูกาลนั่นนะ แม่นแท้มันช่วงไอ้ เดือนสี่เดือนห้าช่วงเทศกาลหยังหยังต่างๆเนี่ย คนต้องการหลายแรง คนซื้อหลายพวกข่าอ่อนพวกหยังนี่
เดี๋ยวนี้อั่น
เอาไปใส่ต้มเป็ดต้มไก่
ถ้า ถ้าบ่ปลูก ถ้าบ่ขายหน่อก็ขายเหง้า
เออ
ขายกอมันก็ได้
นี่ข่าน้อยเรานี่ ถ้าเราสับสับเป็นกอเป็นกอไปขายสิได้บ่ สับแล้วเราก็ล้างดีๆแหมยายจอย
บ่รู้แหล้ว
ข่าน้อย
ถ้าหัวใหญ่
เฮ็ดเป็นมัดมัดละสิบบาทสิบบาท
ถ้าหัวใหญ่มันก็สิจั่งใดบุ
หือ เราก็แต่งหนวดแต่งหยังมันออกดีๆได้อยู่เดะ เราก็ มัดเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะ เรากลนไปทั้งเหง้าเลยเราก็มัด เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มจุ่มละสิบบาท มัดละสิบบาทสิบบาท เทิงหัวแก่หัวอ่อน เขาพวกนั้นซื้อไปใส่ต้มเป็ดต้มไก่ต้มงัวต้มหยังก็ว่ากันไปเฮ็ดปลาแดก บองอิหยังก็ว่ากันไปใส่ต้มยงต้มยำ ดีอยู่เดะ ลองเบิ่งบ่ ไปตลาด
ลองเบิ่งติล่ะ คันมีเวลา
<laughs> มันบ่ค่อยมีเวลาสิไปตลาดเด้อพี่น้อง
ตั้งแต่ปลูกข่านี่ก็ยัง
ปลูกข่าก็ยังได้ครึ่งมื้อก็ต้องหลบเลย แต่มื้อนี้มันบ่แดดเด้อ
ทำงานเป็นระบบปานข้าราชการ
บ่มันบ่แดดถ้ามันแดดก็ <laughs> ป่านนี้ปลิวแว่งเข้าบ้านแล้ว <laughs> แต่บ่แดด ไคอยู่มื้อนี้มันบด แล้วก็เป็นวันอาทิตย์นำ เป็นวันธรรมดาก็ มันต้องเฮ็ดงานตัวอื่นนำอีกเด้บัดนี้ จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็ เฮ็ดงานแนวอื่น
จันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นข้าราชการ
จันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นข้าราชการแล้ว
เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์นี่
ปานข้าราชการนะเลย
จันทร์ถึงศุกร์ก็ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วก็จั่งสิได้มาเฮ็ดข่า มื้อแลงก็ไปรับ อืม
มาเฮ็ดเวียกก็บ่พอ
ก็เฮ็ดจากเก้าโมงไปฮอดเที่ยง
คาว
ก็กลับบ้าน จันทร์ถึงศุกร์ก็มีเวลาอยู่แค่ เสาร์อาทิตย์เด้
เสาร์อาทิตย์เต็มมื้อแน่
เสาร์อาทิตย์ได้เต็มมื้อ จันทร์ถึงศุกร์
คันมันว่าซั้นเถาะ
เออถ้ามันเด้
คัน บ่มันก็บ่เต็มมื้อ
ถ้ามันเด้แต่คันคันแดด คันแดดแดดก็บ่ต้องถามดอก ปลิว <laughs>
อ๋อมีแต่แนวเนี่ย
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เว้าเรื่องข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ปลูกให้เบิ่ง
ลองปลูกเบิ่ง
ลองปลูกเบิ่งนะครับ เขาบอกว่าประมาณแปดเดือนก็เก็บผลผลิตได้แล้ว หน่อละสองบาท เขามารับซื้อฮอดสวน อันลุงรักบ่ได้ซื้อเด้อ เห็นเขาปลูกนะลุงรักก็เลยปลูกนำ อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
บาย
สวัสดีครับ
<laughs> บาย
<laughs> บ๊ายบาย